ตีก่อนใช่ไหม
Happy birthday
ยิ้มด้วยดิอ่ะเต้นเต้นมายืน
ร้องเลยดิ
ร้องเพลงด้วยสิ
ข้างข้างวิน
ร้องเออ
เต้นต้องยืนข้างวินด้วยเออยืนยืนเออยืนข้างวินด้วย
ตบมือ
เออตบมือตบมือ
เต้นยืนข้างวินด้วยเออ To you
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาอธิษฐานก่อน
อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
บอกให้เรียนเก่งๆลูก
อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
บอกเรียนที่
เก่งอ่า
เออสุขภาพแข็งแรง
อ้าวเป่าเลย
อ้าวเป่า
เปล่าเปล่าเปล่า
เป่าให้หมดลูก เป่าเป่าให้ดับ
เปล่าแล้วกินพรุ่งนี้เค้กเอาวันนี้กินไม่ได้นะเฮ้ยแปลงไฟยังอ่ะ
เป่าให้ได้หมด เป่าให้หมด ทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็ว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 เฮ้ย พูดพูดพูดอ้าโอเค
อ่า
อ่าตบมือ เป่ามือตบมือตบมือด้วยสิลูก
อ้าวตัดเค้กตัดเค้กกันเร็วตัดเค้กกันเร็ว
ตบมือด้วยตบมือเอออ้าว
อ่ะวิน อันนี้ของขวัญแม่
อ้าว เออ
มีมีผ้าห่มด้วย ชุดเครื่องนอน
อืม
อ่าทำไงก่อนขอบคุณก่อนค่ะ
ขอบคุณสวัสดีด้วยอ่า
ครับก่อนเอออ้าว
นี่ของ
อ่า
ใครอีก
พี่หญิง
อ่าของพี่เติ้ลนี่
ใครอีกเอ้า
ของพี่เติ้ลก็มี
พี่เติ้ลให้เอออย่างนี้นี่เออจะ
อ่าพีเติ้ลรับพีเติ้ลก่อน
อ่า
ได้เป็นออกกำลังกายกัน
ทำไงก่อนทำไงก่อนทำไงก่อน
ทีนี้ต้องซื้อแผ่นเรียบไหมผือแผ่นละลาไว้ออกคำโต๊ะเป็นโต๊ะไงช่างน้อง
เฮ้ย เอออ้าวของพี่เวฟพี่เวฟให้
เอาพี่เวฟมีอะไร เออ เสื้อผ้า
เอา
กางเกงใน
เร็วๆไปรับ
เอาวางของเอารับรับรับดูที่มีอะไร
ไปรับก่อน ทำไงก่อน
เอ อขอบคุณ
เอา
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ครับที่
ทำไง
ครับด้วยวันนี้เอ
เอ
วันนี้
อ
อเอาขายมาอีกของหวานมีใครอีกไหม
เออ
นี่ไงพี่ภูให้แล้วพี่ภู
ไหนล่ะเท่งยังไม่
ขอใส่
ให้แล้ว
มา
มีอะไรไหม
ฟ้าใสเอา.